ครับ สำเนียงเสียงเอ่ย สนอหอรับ ควันจักนำนับ ส่งสี เงย เจ้ามีดี สีศัก เจ้าน้ำสมพรำพร้อม เป็นน้องรัก งามสะพรั่ง แพรวพราว เงย จะกล่อมดังบุปผา ที่งามสง่า สีสวยสด เจ้าจำเริญ ยิ่งยศ งามพร้อมจรด หน้าหลัง ชะเอียงมียังมองจ้อง พระ พัก สัมมฤทธิอิทธิ เทวารับ เสริมทรง ดำรงสีเอ่ยจงจำนง เจริญทรงเยาว์วัย อายุเข้าขวบกว่า ชลาใส น้ำเอ่ยจิต ต่อไป จะดีพร้อม ขอน้อมเทวานางฟ้ารับ ให้เจ้าสูงทรงศักดิ์สีผ่องจงรุ่งเรือง ร่ำรวยทั้งเงินทอง เป็นที่พึ่งพี่น้อง มารดา บิดาข้า ข้ากราบ สาธุ พระ รับทราบบุญญาโอมพระศรีสันธิกร พระชัยยา โอมเพียง อ่ะ นี่เอานี่ <laughs> เสร็จแล้ว